สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหาค่าการคำนวณหาค่า ไอ พี นะครับ เริ่มจากดูที่ตารางก่อนเลยครับ เราจะมาหาค่าประจำบิต โดยที่คำนวณจาก สอง ยกกำลังศูนย์ได้ หนึ่ง สอง ยกกำลังหนึ่งเท่ากับ สอง สอง ยกกำลังสองเท่ากับ สี่ ครับ สอง ยกกำลังสามเท่ากับ แปด สอง ยกกำลังสี่เท่ากับ สิบหก ครับ สอง ยกกำลังห้าเท่ากับ สามสิบสอง ครับ สอง ยกกำลังหกเท่ากับ หกสิบสี่ ครับ สอง ยกกำลังเจ็ดเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ นี่คือค่าประจำบิตครับ เรามาหาผลรวมเลยครับ โดยการดึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ลงมา แล้วบวกต่อไปเรื่อยๆครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บวก หกสิบสี่ เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บวก สามสิบสอง เท่ากับ สองร้อยยี่สิบสี่ ครับ สองร้อยยี่สิบสี่ บวก สิบหก เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ ครับ สองร้อยสี่สิบ บวก แปด เท่ากับ สองร้อยสี่สิบแปด ครับ สองร้อยสี่สิบแปด บวก สี่ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบสอง ครับ สองร้อยห้าสิบสอง บวก สอง เท่ากับ สองร้อยห้าสิบสี่ ครับ สองร้อยห้าสิบสี่ บวก หนึ่ง เท่ากับ สองร้อยห้าสิบห้า ครับ ต่อไปเราจะมาหา ไอ พี ตามโจทย์นะครับ ให้ดูเลขสุดท้ายเป็นหลักคือ ยี่สิบ แล้วมาดูค่าเทียบบิตครับ ยี่สิบ จะอยู่ในบิตที่สาม ไปที่สามครับ โดยแทนค่าไปเลยว่า หนึ่ง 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 ศูนย์ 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 ครับผม และแทนค่าไปในตารางเลยนะครับ หนึ่ง หนึ่ง และแทนค่าในตารางเลยนะครับ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 โดยที่ดูตัวสุดท้ายครับ จะเป็น สองร้อยห้าสิบห้า ค่า submit ก็คือ สองร้อยห้าสิบห้า ครับ และตรงนี้ก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบห้า โดยอัตโนมัติครับ ให้ดูที่หนึ่งตัวสุดท้ายครับ คือ สองร้อยสี่สิบ ก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบ ตรงนี้จะเป็นศูนย์โดยอัตโนมัติครับ ต่อไปเราจะดูที่ค่า เราจะหาค่า Network ไอ พี ครับ โดยการที่ดูที่ตัวที่สามของโจทย์ที่ให้มานะครับผม
ที่
โดยการเอา สองร้อย สองร้อยเจ็ด นะครับ ดึงจากตาราง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ลงมา ถ้าน้อยกว่าให้แทนค่าไปหนึ่งเลยครับ และลบกัน ลบกันได้ เจ็ดสิบเก้า แล้วก็ดึง หกสิบสี่ ลงมาครับ จากตาราง ถ้าน้อยกว่าให้แทนค่าเป็นหนึ่งครับ แล้วก็ลบกัน ได้ สิบห้า ครับ โดยที่ แล้วเราก็ดึง สิบหก ลงมา ตรงนี้ สิบหก ลบกันได้หนึ่ง สิบหก มากกว่าครับผม ก็เลยใส่ศูนย์ แล้วเราก็เทียบกับตารางว่า แปด มากกว่าหนึ่งไหม มากกว่าก็ใส่ศูนย์ เทียบลงมาครับ สี่ มากกว่าใส่ศูนย์ สอง มากกว่าใส่ศูนย์ แล้วก็หนึ่งเท่ากันใส่ศูนย์ครับ แล้วเราก็จะแอนครับ หนึ่งเจอหนึ่งเท่ากับหนึ่งครับ หนึ่งเจอศูนย์เท่ากับศูนย์ครับ ใส่ศูนย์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 ลงไปเลยครับ แล้วเราก็จะดึงจากโจทย์มาเลยครับ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสองหนึ่งเจ็ด และตรงนี้ให้เราดูที่ค่าหนึ่งตัวสุดท้ายครับ ว่าตรงกับอะไร หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เราก็จะดึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ลงมาใส่เลย ตรงนี้จะเป็นศูนย์โดยอัตโนมัติครับ เราจะมาหา broadcast IP นะครับ โดยที่ดูจากบินแรกที่เราทำนะฮะ ก็คือมีศูนย์ทั้งหมดกี่ตัว เราจะเขียนตามสูตรเรื่องนี้ครับผม สองลบสองยกกำลัง n ครับ บวกหนึ่ง โดยที่ศูนย์มีสี่ตัวเราก็จะให้สองยกกำลังสี่ลบสองบวกหนึ่งครับ เราก็ไปดูแทนค่าในตารางครับ ว่าสองยกกำลังสี่เท่ากับอะไร เท่ากับสิบหก เราก็จะสิบหกลบสองเท่ากับสิบสี่บวกหนึ่งครับ เท่ากับสิบห้า จากนั้นเราไปดูที่หนึ่งตัวสุดท้ายของ submit นะฮะที่เราแทนค่าตอนตอนที่สองไว้ หนึ่งตัวสุดท้ายอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองก็จะเอาหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบวกสิบห้าครับ ก็จะได้สองร้อยเจ็ดจากนั้นเราก็ไปใส่ในคำตอบครับ โดยดึงมาเลย หนึ่งร้อยสามสิบสองครับ สองร้อยสิบเจ็ด ตัวนี้จะเป็นสองร้อยเจ็ด ตัวนี้จะเป็นสองห้าห้า จากศูนย์ตัวสุดท้ายครับ และ First ไอ พี ก็แทนค่าไปได้เลยครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง สองร้อยสิบเจ็ด สองร้อยเจ็ด สองร้อยห้าสิบสี่ First ไอพี
First ไอ
กับ Last ไอ
พี
พี จะต่างกันที่ First ไอ พี บวกหนึ่งและ Last ไอ พี ลบหนึ่งครับ